เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม เอาละในครั้งนี้นะ หลังจากที่เราได้ทำการลุยเจ้า Daily Challenge ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย โดยการใช้ทีม sniper โอ้มีคน request มาก็จัดให้ได้ครับ จริงๆก็จัดบ่อยเหมือนกันนะ แต่ก็จัดอีกทีนึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่แล้ว ในวันนี้นะครับ เราก็จะต้องมาต่อสู้กับ Advanced Challenge ที่ชื่อว่า BAD Big One นะครับผม Bad Bad เหรอ Bad เหรอ โอ้โห ผมดูกฎก่อนให้เล่นได้ 3 ตัวโอ้ให้ hero เป็นควินซี่ไหนดูกฎสิ โอ้โห ให้เล่นด่าน100ครับ กับเงิน 200,000 เงินค่อนข้างสูงนะ 200,000 แต่ให้เราสู้กับ BAD 1ตัวครับ ด้วยด่าน ถ้าผมดูไม่ผิด double ป่ะ double HP Moab ครับ โอ้โห BAD HP เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า และยังไม่พอบ้าแล้ว Moab HP 500%บวก 2 เท่าแล้วบวกอีก 500%นี่มันเท่ากับ 1,000%ของปกติเลยนะเนี่ย โอ้โห ให้ใช้ ability ได้แบบค่อนข้างรัวนะ 25%ก็ถือว่าไม่เลวนะ Ceramic HP 500%ถ้าเรามีพลังในการต่อสู้กับ BAD ได้เนี่ย ผมว่าเซรามิกเนี่ยไม่น่าใช่ปัญหา ด่านนี้ให้เงินมา200,000ให้ Super Monkey มา ให้ Super Monkey มาเหรอ น่าสนนะกับเงิน 200,000 กับ BAD แค่ตัวเดียว แต่ว่าเลือด 1,000%จากปกติ ถ้าให้ตีนะ เพราะมัน double แล้วก็เป็น 500%เท่ากับ 1,000%โอ้โห 10 เท่า BAD HP 10 เท่า อยู่ๆผมมามองตัวนี้เลยอะเพราะมันสามารถทำให้เขาเก่งได้ แต่ว่าผมอยากจะใช้ความสามารถที่มันเขียนว่า สามารถใช้ ability ได้ใน 25% คือใช้ได้ค่อนข้างที่จะรัวมาก ผมเลยเล็งเป็นเจ้า The Anti Bloon มากกว่า จะ spam skill ให้หนักเลยครับ ผมว่าต้องใช้ tier 5 อุ๊ย เจ้านี่ ถ้ากดได้นะ เพราะผมเห็นกฎเมื่อกี้ ต่อให้มันเร็วยังไงHP เยอะไงก็ตามแต่มันค่อนข้างช้า 50% ความเร็วมัน 50%ถ้าเรา slow ด้วย snipe ไปด้วยนินจาอีกเนี่ยผมมันแทบไม่ได้เดินเลยนะ แล้วเราก็ถลุงมันรัวๆเลยครับ ตัวที่ 3 ในการใช้ skill จะเป็นใคร อุ๊ย น่าสน น่าสน ถ้า spam skill ได้ ผม อุ้ย เจ้านี้ก็น่าสน มันยิงค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าต้องอย่าลืมว่าเราต้องสู้กับเซรามิก 500% ที่อยู่ข้างในอีกด้วย ต้องใช้เจ้านี่เท่านั้นครับ ไว้กลาง map เนี่ยแหละ แสดงถึงความแข็งแกร่งตัวแรก โอเค มองเห็นพรางตัวเพราะว่ามันเขียนเอาไว้ว่า all camo ทุกตัวเป็นพรางตัว เพิ่มนินจา นินจาสายนี้นี่ เราจะเอาเป็นสายที่สามารถ slow ได้ครับ แล้วก็เอา bomb shooter สายยิงกด skill ได้รัวๆครับ เอาไว้หน้าๆบนๆตรงนี้แล้วกัน กลางๆแล้วกันอะผมว่าด่านนี้นี่มันอยู่ที่การรวมของ skill ต่างๆเข้าด้วยกัน มา cooldown แค่ 25% มันช้าสุดๆ โดนไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ แรกๆผม spam skill รัวๆเลยครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ มันต้องเจ็บบ้าง จะได้รู้เลย damage อันนี้ทีละเท่าไหร่ 2,500 มั้ง ประมาณเกือบ 5,000 เดี๋ยวมันเริ่มทำ damage แล้ว ผม slow อีก slow ไม่ได้เพราะว่ามันติดอยู่ เฮ้อ BAD ครับ เมื่อไหร่คุณจะเจ็บสัก stage หนึ่งครับ slow มันครับ จุดนี้แหละมันจะโดนหนักมาก เฮ้ย มันเริ่มเจ็บแล้วนะ ต่อให้มันเป็น BAD ยังไงก็ตามอ่ะ มันก็เจ็บครับ ผมว่านะ ไอ้เจ้าเนี่ยยิงเยอะมากเลย 80,000 แล้วเนี่ย บึ้ม ยิงเรื่อยๆครับ แสนแล้ว พลัง10เท่าแล้วไง คุณโดนสแปมมาเนี้ย ไอ้ missile เนี่ยทั้ง map นะครับ แต่อย่าลืมนะทุกคน มีอะไรอยู่ข้างในอีก มี BAD กับ COMG อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นการรีบทำลายพังให้เร็วที่สุด เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพราะเราต้องเจอสิ่งที่อยู่ข้างในมันอีกนะ เพราะฉะนั้นเจ้า Super Monkey นี่แหละ จะเป็นตัวเอาไว้คอยขยี้เจ้า DDT ที่อยู่ข้างใน แต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ เจ้าเนี่ยมีประโยชน์ล้นหลามกับ cooldown 20% เนี่ย 25% to be exact ผมต้องเก็บ skill อันต่อไปอ่ะไว้ใช้กับเจ้า DDT แต่ DDT ค่อนข้างช้า มันโดน slow รัวๆอย่างเงี้ย ใช้ไปเลย ผมว่า cooldown มันกลับมาได้ เป็นจะ 200,000 แล้วครับ ยิงรัวๆครับแต่ Super Monkey เอาไว้ใช้จัดการ DDT ครับ ข้างในนั่นแหละ ยิงระเบิด แย่แล้ว โอเค ไม่แย่ แล้วมันเป็นตัวที่สามารถโจมตีพรางตัวได้ ชนะแล้วนะเนี่ย เอาจริง แต่ว่า COMG ก็อึดใช้เล่น ต้องทำลาย ค่อยๆแงะมันครับ หยุด slow ด้วย โอ้โห มันเจอความสามารถต่างๆของเกมนี้เข้าไปอ่ะ ด่านนี้นี่ ทีเดียวผ่านได้เลยเนี่ยเอาจริง ทีเดียวผ่านได้เลยอะ ถ้าเรายิงขนาดนี้นี่ผมว่าเราน่าจะได้แล้วแหละ HP 1000% แล้วมันจะทำไมล่ะครับ โดนถลุงอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะมันก็ไม่ไหวหรอก บึ้มไปเลยครับ หายไปซะ ทำให้เป็นแค่โมแอปซะ แล้วก็เดี๋ยวให้มันมาชิม พลังของ Super Monkey อีกทีหนึ่งก็จบแล้วเนี่ย เปี้ยง ยากตรงไหน 1000% มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลยครับ แหม่ ใช้ได้ไหมเนี่ยเจ๋งนะ ทีนี้เราก็ชนะ challenge แล้ว ลองไปต่อดูไหมล่ะ ไหนๆเราก็มี Super Monkey กับการกด skill ได้รัวๆขนาดนี้ ยิงสิครับ แหม double แล้วมันจะทำไม BAD ยังสู้เราไม่ได้ และนับภาษาอะไรกับพวกคุณครับ นับภาษาอะไร ยิง คุณไม่รู้ความสามารถเสริมของเจ้านินจาตัวนี้ด้วยใช่ไหม ถ้าใครที่มันออกมานะครับ มันจะบาดเจ็บเลยทันทีตั้งแต่แรก ถ้าสมมติว่าเราใช้ skill อันนั้นอยู่ มันจะบาดเจ็บตั้งแต่แรกเลย มากน้อยเท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะเลือด HP มันเพิ่มขึ้นเป็น 1000% ไง ผมรอให้ DDT มันมาเยอะๆ พอจะกด skill ทีเดียว แบบนี้ไงล่ะ แต่เจ้านี้มันเสริมเหล็กมันต้องโดน2ทีครับ แต่ถ้ามันช้าขนาดนี้นี่ <laughs> ผมมีเวลามากมายซะเหลือเกิน ในการรอ skill มันชาร์จเข้ามาใหม่ แล้วก็จะได้กดอีกทีหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ ผมรอได้ครับ เจ้านี่ damage แรง อู้ Super Monkey เริ่มทำหน้าที่ได้ดีกว่า เพราะว่าพอจำนวนมันเริ่มเยอะขึ้น Super Monkey จะเด่นเพิ่มขึ้นครับ ไอ้เจ้า Bomb Shooter เนี่ยยิงได้แค่ตัวใหญ่เท่านั้นแหละ เพราะว่าตัวอื่นมันเป็นพังตัว 100% มันสู้ไม่ได้ ต้องเป็นเรือบินเท่านั้น ถ้าเป็นตัวเล็กปุ๊บยิงไม่เป็นเลยครับ ทันที ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป น่าจะระเบิดได้อยู่ เพราะเราต่อมันไปค่อนข้างเยอะละ มันอึดนะ ยอมรับเลยอะแต่ว่ามันโดน slow ของทุกคนเนี่ย 3 หน่อเนี้ย ใช้ได้เหมือนกัน ไง เห็นด้วยไหมทุกคน ผมนี่ยัง happy อยู่เลยเนี่ย ซึมจีไม่ว่าเขาจะเสริมเหล็กยังไงอ่ะเขาโดนยิงไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเขามาช้าขนาดเนี้ย ยังไงเขาก็เสร็จ แล้วมี Super Monkey ตีกลุ่มให้อีกทีนึงอีกอ่ะ ผมถือว่าทุก skill ที่ผมเลือกมาทุกความสามารถกดใช้เนี่ย มีประโยชน์ทุกอันเลยครับ การ slow มันทำให้มันยิ่งช้าเข้าไปอีก <laughs> กดรัวๆ แต่พอมันเสริมเหล็กมันก็อึดจริงๆอ่ะเนาะ ละลายครับ ละลายกลุ่ม แล้วก็ค่อยๆยิงมันครับ ค่อยๆยิงมันครับ จะหนีเหรอ ยากครับผม เหลือตัวเดียวเดี๋ยวมันก็โดน Super Monkey จัดเดี่ยวให้อะเจ็บแน่นอน นินจาต้องยิง first ถูกต้อง slow ไม่ว่าจะเล่นด่านแบบไหนเนี่ย ถ้าเราเงื่อนไขการป้องกันของเรามันประมาณนี้แล้วเนี่ยผมว่าโอเคเลย ยิงเข้าไป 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 แล้วก็บึ้มครับผม ด่าน102ก็ชนะครับ103มา ยิงตั้งแต่เนิ่นๆ คือมันช้ามากอะเนาะ ผมรอให้มันมาเยอะๆก่อน เดี๋ยวกดความสามารถ Super Monkey ทีเดียว ใช้ไปเลยทีหนึ่ง อุ้ยเซรามิกงอก คือมันต้องใช้ skill ได้สัก2ครั้งอะกำลังสวย คือถ้า cooldown มันเร็วกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ ไม่มีปัญหาหรอก จริงๆตอนนี้ก็ไม่มี แต่กองทัพ CMG ตรงนี้เนี่ย ยังดีที่มันรวมร่างเข้าด้วยกันครับ เวลามันโดน missile เนี่ยมันก็จะเจ็บหน่อย มันก็เท่าเดิมนี่นะโห2 ล้านแล้ว Super Monkey เรา ไม่แปลกใจอะ tier 5นะครับ แต่ติด cri แบบนี้เจ็บหนักแน่ ด่าน103นี้น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยอะครับ ด่านนี้ผมเชื่อว่ามีวิธีชนะหลากหลายวิธีมากๆ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้วิธีไหนเท่านั้นเอง แต่มีวิธีชนะเยอะมาก ไม่ต้องกลัวเลย เนี่ย Super Monkey เวลามันยิงติด cri แบบนี้แล้วเนี่ยมันแรงนะ แล้วเวลากด skill ทีก็แบบแรงเลย slow CMG คือเดินอย่างกับเต่าครับ ยิ่งกว่าเต่าอีกครับ ช้ามาก โดนไอ้นินจาของเราลดความเร็วลงไปอีกอะช้าสุดๆเลยดูสิครับ ดูความเร็วของมัน ถ้าเราใช้ตัวอย่าง Glue Gunner นี่ผมว่ามันก็น่าจะหนืดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เนาะแต่ผมว่าแบบนี้ดีแล้ว เพราะว่าถ้าเรามีนินจาแล้วยังจะใช้ Glue Gunner ด้วย เราจะสู้กับตัวพังตัวไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะ DDT เพราะฉะนั้น Super Monkey จึงสำคัญ แล้ว damage ต้นเกมที่เราดู BAD มาตัวเดียวเราก็รู้แล้วว่าเจ้า Bomb Shooter เนี่ยทำ damage ได้เยอะที่สุดเลย เพราะฉะนั้นทุกตัวรวมกันแล้วลงตัวดีครับอึดเหมือนกันนะเรา มันอึดมากกว่าจะแงะได้ทีละชั้นน่ะ บึ้ม เปี้ยง ใช้เวลานิดนึงนะครับ อย่างที่บอกแต่ละตัว HP 1000% เนี่ย มันไม่ธรรมดานะครับ จากปกตินะ นี่คือ 1000% ครับ สโลค่อยๆฆ่าพังละ CMG หมดละ เหลือแค่ BFB แล้วก็ไป Moab BFB คือเรือบินสีแดง Moab คือสีฟ้านะ ที่ผมชอบเรียก CMG คือสีเขียว DDT คือสีดำ แล้วก็จบที่ BAD คือสีม่วงครับ นี่แหละ เวลาผมเรียกผมก็จะเรียกแบบนี้ มันเริ่ม ไอ้เจ้าเซรามิกเนี่ย มันเป็นตัวที่ความเร็วมันสูงปกติ แต่ HP 500% ใช่ไหมล่ะ มันก็จะเป็นตัวอันตรายนิดนึงสำหรับด่านนี้ ผมแทบจะต้องเก็บความสามารถของซูเปอร์มังกี้เนี่ย เอาไว้ใช้กับเจ้า เซรามิกอย่างเดียวเลยนะ กูแย่ละ ตรงนี้แย่ละ ตรงนี้แย่จริง เพราะ มันวิ่งมาแล้วครับ หยุดมันไว้ หยุดมันไว้ ผมมีอีก step เดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำลายได้ รอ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 ตอนนี้ อย่าเล่าเหลือนิดนึง โอเค เหลือนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนี่ โอเค วู้ พอละ นานไปก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วครับ <laughs> ใช้ได้ ผมเชื่อเลยครับว่าด่านนี้เนี่ยเราสามารถหาวิธีชนะได้หลากหลายมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้วิธีไหนผสมปนเปกันไป แต่รูปแบบของผมคือเน้นใช้ bomb shooter ยิงถล่มใส่ บวกกับ slow ของเจ้านินจา แล้วก็ซูเปอร์มังกี้ที่ใช้ในการต่อสู้กับ DDT ครับ คือทุกตัวมีเหตุและผลในตัวของกันเอง เลยจบมาได้แบบดีแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ไปแล้วดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมาซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม